สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็น New Year Vlog ก็คือเราจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ช่วง New Year ว่าเราทำอะไรบ้าง ก็คือวันนี้นะคะอันดับแรกเลยก็คือตื่นมาตอนนี้ก็ประมาณ 10โมงจะ11โมงแล้วนะคะกำลังจะไปบ้านคุณยายกับคุณตานะคะ เพราะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะ
วันเกิดคุณนามุกดา
ก็นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มไป รับคุณยายก่อนนะคะ แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่ามันจะแบบวุ่นวายไงอะไรยังไงนะคะ ไปกัน ไปกัน พูดก่อนไปกัน
ไปกัน
นี่นะคะ คุณยายที่บอกว่าเราจะมารับนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณยายนะคะ ก็เลยมาทำบุญ
ใช่ ทำบุญให้อาหารปลา
ที่วัดอะไรคะ ที่วัดอะไรคะ
วัดศาลเจ้า
นะคะ ก็เลยมาทำบุญแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว cafe ที่ไหนดี
ยังไม่รู้ค่ะ
แถวแถวปทุม
โอ๊ยแต่ว่ามันร้อนมากเลยนะคะตอนนี้
ร้อนมาก
นี่ยายมาดูเราในกล้องตรงนี้ ถ้าฝั่งนี้โอ้ฝั่งนี้ก็สวยนะเนี่ยยายถ้าเราถ่าย
เออ ให้มันแดดกันได้ แม่
ตอนนี้นะคะเราก็ถึง
มาเที่ยว
cafe แล้วเรามาแวะที่ cafe พาราโต้ค่ะ มาเลี้ยงคุณยายวันเกิดนะคะ ก็เป็นเค้กนะคะ แล้วก็คนคนเดิมค่ะที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ตัวนี้นะคะเป็นโกโก้บานาน่านะคะ ก็จะเอามีเป็นโกโก้ผสมกับกล้วย อร่อยมาก ส่วนของคุณแม่เป็นไรคะคุณแม่
เป็นเสาวรสค่ะตอนนี้ก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆรสชาติอร่อย กลมกล่อม
ร้านนี้อร่อยไหมคะ
ของคุณยายสุดยอดเลย ชาเขียว
ก็เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่ถ่ายรูปนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูรูปกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ การเลี้ยงครั้งนี้ก็ต้องถ่ายรูปให้สวยๆด้วยเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
ยายยิ้มหนึ่งกล้องสักหนึ่ง
ไม่รู้เขาเอามาจากไหน
แปดมันไม่รับไง ข้างบนออก66
เออหวยไอ้นี่หรือเปล่าที่รถ
ถ่ายกล้องหน่อย นี่มามามา ตัวอ้วนมาก นี่ โอ้นี่นะคะ หมูหันของเราทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับเครื่องเคียงห่อแบบจีนค่ะ และนี่ค่ะชมหน้าของเจ้ามือเราค่ะโอ้โหทำไมหล่ออย่างนี้คะเนี่ย อันนี้ซื้อมาจากไหนคะ
ซื้อมาจากเยาวราชครับ
เป็นเจ้าดังเลยเหรอคะ
ครับเจ้าดังที่สุดในเยาวราชครับ
นี่นะคะ เราเลี้ยงปีใหม่นะคะ บ้านคุณตาค่ะ
มา
วันนี้นะคะ คุณตากำลังจะให้รางวัลใหญ่
เออ
เป็นทองทุกคนทองใหญ่มากหนักมาก นี่นะคะ มาดูกันว่าเป็นทองอะไรเนาะนี่ค่ะ ทองใหญ่มาก แต่เป็นทองม้วนค่ะ ทองมันกรอบ รับหน่อยค่ะ รับหน่อยค่ะ ทำเป็นรักกันอย่าทำหน้าแปลกๆว่ะ
เอาก็มาทองม้วนนะ
อุ้ยหน้ายายหน้ายายตลก ทุกคนคะตอนนี้เราออกมาเอาของขวัญเพราะว่าหลังจากที่ทุกคนนะ เอากันไปแล้วทุกคน นี่นะคะ ของขวัญของเรา ตึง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  เซ็นทรัลเป็นของขวัญนะคะ ที่เราเอามาให้คุณยายนะคะ แต่ว่าคุณยายยังไม่รู้ตัวค่ะ เราจะไปให้คุณยายกันนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. มีความสุขมากๆนะคะ
เจอ แน่
คุณยายแก่หน่อย
ของคุณตาโอ้ต้องแกะด้วย
แก่สิว่าเป็นอะไร
ลุ้นลุ้น
พรุ่งนี้ได้ใช้แน่นอนอะไรอ่ะ
รู้เลยมีกล่องด้วย
พรุ่งนี้ได้ใช้นะคะ ไหนลองสวมให้ดูด้วยหน่อยคะ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยสวย
ลองสวมให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าใส่ได้ไหม อุ้ยแต่เท้าขาวเลยนะ
อุ้ยพอดีเป๊ะ
อุ้ยพอดีเลยค่ะ
สวยว่ะ
ขับผิวเลยอะ
โอ้สวยมาก
นี่คือตลาดอัมพวานะคะ คือตอนช่วงเช้าคือแบบคนน้อยมาก เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันก่อน นี่นะคะ ร้านนี้ที่เราจะมากินยืนยง
อยากกินอะไรปรุงตัก
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ตลาดน้ำเรากำลังไปล่องเรือไหว้พระกี่วัดคะ
ห้าวัดครับ
5 วัดไหนลูกทัวร์บอกมือหน่อยค่ะ
เอ้ย
นี่นะคะเรากำลังจะไป นี่นะคะวัดแรกที่เราแวะก็คือวัดแว่นจันทร์ นี่ อันนี้วัดที่2นะคะ วัดนี้สวยมากเดี๋ยวให้ดู วัดนี้คือสวยมาก อันนี้ก็เป็นวัดที่3นะคะที่เราได้มากัน บรรยากาศตรงเนี้ยคือแบบติดแม่น้ำคือแบบ ลมเย็นมาก แล้วก็มีโคด้วยนะคะทุกคนแบบเขามีให้อาหารด้วย นี่ น้องโค มีให้อาหารด้วยนะคะแล้วตรงนี้คือแบบเหมือนมันจะแดดใช่ปะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นเพราะว่าแบบมันเป็นลม เดี๋ยวจะไปต่อกันที่วัดที่4กันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นวัดที่5และวัดสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้ก็คือด้านในนะคะ สวย ข้างนอกคือ
อาจารย์ครับโยมสุขต้นได้นะครับ
ก็จากเมื่อวานน่ะทุกคนก็คือสลบสลายเลยแบบว่าตอนแรกอ่ะคือบอกตาว่าแบบมันมี9วัดด้วยนะตาก็บอกว่าเอา5วัดก่อนเอาให้รอดก่อน5วัด นี่ก็แบบ เฮ้ยแต่9อ่ะเลขสวยอะไรอย่างนี้อ่ะสุดท้ายก็เลยแบบ5วัดก็5วัดพอทีนี้วัดแรกก็ยังลันลาแบบถ่ายชมนกชมไม้พอทีนี้พอเสร็จแล้ว วัดที่2ก็คือเริ่มแบบ มึนหัวเพราะว่าแบบมีความแบบร้อนด้วยแล้วก็อะไรด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็พอเสร็จแล้วคือมันแบบเหมือนแบบล่องเรือค่ะทุกคน ล่องเรือไปแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงแล้วมันก็เกิดอาการแบบเวียนหัวทีเนี้ย พอมันเวียนหัวใช่ไหมมันก็ เมาเลยแบบเมาแบบเฮ้ยขึ้นบนพื้นบกอะคือแบบรู้สึกตัวล่องลอย แล้วก็ ปีใหม่ปีนี้นะคะ 2022 นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้มันหายไปกับปีที่แล้วเนาะ แล้วก็ปีนี้นะคะก็ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในปี 2022 นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้โรคต่างๆนานาที่อยู่ตอนนี้นะคะ หายไปสักที ไปเลยไม่ต้องกลับมาแล้ว เพราะว่าแบบรู้ว่าแบบทุกคนแบบคิดถึงการเที่ยวการแบบ อะไรต่างๆเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆในปีนี้นะคะ มีรอยยิ้มในทุกๆวันนะคะ คนรอบข้างรักและเอ็นดูนะคะ แล้วก็ขอฝากเอ็นดูช่องนี้ด้วยนะคะ ทุกคน เอ็นดูด้วยนะ แบบสัญญาว่าแบบจะตั้งใจทำแบบที่สุดนะคะ หรือว่าใครนะคะ อยากจะดูคลิปอะไร คลิปแบบไป cafe หรือว่าไปโน่นไปนี่ไปนั่น หรือว่าอยากให้ทำอะไรก็บอกกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตามทุกคนนะที่ทุกคนแบบพิมพ์มาไว้เนาะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้กับช่อง aaomsinsk หน่อยนะคะ บาย